สวัสดีค่ะ มาพบกับห้องสมุดประชาชนอำเภอบ้านนาเดิมนะคะ กับปุ๊กกี้ DIY นะคะ วันนี้เราจะมาทำดอกไม้หลากสีลักษณะนี้กันค่ะ นี่นะคะ แล้วก็แบบนี้ค่ะสวยไหมคะ สามารถที่จะห้อยกระเป๋าห้อยโทรศัพท์ได้เลยค่ะ เหมือนเดิมนะคะก็คือ <coughs> เราจะใช้นะคะ ลวดด้วยกันแค่ 2 เส้นนะคะ ขั้นตอนแรกก็เหมือนเดิมค่ะ ให้เรานะคะม้วนนะคะ2 3นะคะ ให้เราม้วน3รอบนะคะทั้งหมดนะคะจากนั้นนะคะก็ให้เรานะคะเหมือนเดิมเลยนะคะนำด้านล่างมาหมุนนะคะ ก็จะได้ลักษณะนี้ค่ะ หลังจากนั้นให้เราคลี่นะคะทำแบบนี้ด้วยกันนะคะ2เส้นนะคะ แล้วให้เรานะคะคลี่ออกนะคะคลี่ออกด้วยคลี่ออกจากกันนะคะ <coughs> อย่างนี้นะคะ จะได้ลักษณะนี้ปุ๊บให้เราบีบนะคะให้บีบให้เป็นยาวนะคะ เพื่อที่จะทำเป็นกลีบดอกไม้นะคะ หลังจากบีบแล้วนะคะ จะได้ลักษณะนี้นะคะ2ชิ้นนะคะ แล้วก็นำกาวนะคะ มาติดตรงกลางนะคะ จากนั้นก็เอาอีกชุดหนึ่งอีกอันหนึ่งนะคะทับปุ๊บนะคะให้ติดกันนะคะ ส่วนที่เหลือนะคะให้เรานะคะนำส่วนที่เหลืออันนี้นะคะพับเข้ามาด้านในนะคะ พับเข้ามาด้านในนะคะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็พับออกไปด้านนอกนะคะก็จะได้ดอกไม้นะคะที่เป็นตัวดอกไม้นะคะ ตอนนี้เราได้ดอกไม้อย่างนี้แล้วนะคะปุ๊บหลังจากนั้นนะคะให้เรานะคะนำกลีบดอกไม้ที่เราหักไว้เนี่ยค่ะดันขึ้นมานะคะ ให้เราบีบให้เราบีบให้สนิทนะคะ อย่าให้เหลือช่องว่างนะ ให้บีบให้ติดกันนะคะ แล้วก็นำดันขึ้นมานะคะ ดันขึ้นมาปุ๊บนะคะ ให้เราหมุนนะคะ ให้เราบีบด้านล่างนะคะบีบด้านล่าง <coughs> เข้ากันนะคะ ให้เราจับแยกค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ จับแยกกลีบนะคะออกมา ให้เป็นลักษณะกลีบดอกอย่างนี้ค่ะสวยแล้วก็ง่ายใช่ไหมคะ จากนั้นนะคะเมื่อเราจัดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้นำนะคะ ลวดกำมะหยี่สีเขียวติดกาวนะคะ แล้วก็ไปแปะด้านล่างนะคะ เพื่อที่จะทำเป็นก้านนะคะ ก้านดอกนะ ในขณะที่เราทำตรงนี้ค่ะ ให้เราแบบจัดดอกไปด้วยนะทุกคน แล้วก็หมุนไปเรื่อยค่ะหมุนหมุนหมุนลงไปนะคะปุ๊บแล้วก็ให้เรานะคะหักขึ้นมานะคะ ให้เหลือตรงนี้ไว้นะคะ ด้านล่างนะคะ จากนั้นก็เอาส่วนที่เราหักเนี่ยค่ะ วนกลับไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็นี่เลยนะคะ วนกลับไปปุ๊บใช่ไหมคะ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ให้เรานะคะหักสองข้างนะคะ เป็นกลีบใบนะคะ ประมาณนี้ค่ะ โอเค สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ได้ดอกไม้แล้วนะคะ อันนี้จะเป็นสีฟ้านะคะ และอันนี้เป็นสีม่วงนะคะ ค่ะ ใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถที่จะทำสร้างเป็นรายได้ได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ห้องสมุดประชาชนอำเภอบ้านนาเดิมนะคะ ก็จบการนำเสนอดอกไม้ง่ายๆนะคะ ดอกไม้หลากสีจากลวดนะคะ สามารถที่จะเอาไปลองทำกันดูนะคะ อุปกรณ์ไม่เยอะนะคะ ก็ใครที่อยากทำก็ลองดูนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ห้องสมุดประชาชนอำเภอบ้านนาเดิม ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับชม ไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะคะ มาดูกันว่าเราจะทำอะไร DIY สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ สวยไหม สวยไหมคะ